เราจะมาอธิบายให้ฟังว่า Hollandaise คืออะไร Hollandaise เป็นวิธีหรือเป็นชื่อซอสในการทำ จริงๆแล้วถ้าคุณนะเคยทำมายองเนสก็คือการเอาไข่แดงมาตีกับน้ำมัน แล้วก็ใส่ acid หรือมะนาว หรือพวก vinegar เข้าไปในการทำให้โมเลกุลของมันแตก เราจะอธิบายไปในทางเทคนิคนะคะ ก็คือ การที่คุณต้องใส่ acid ไม่ว่าจะเป็นน้ำส้มสายชู white wine vinegar หรือน้ำมะนาว ใส่เข้าไปในไข่แดงก่อนที่คุณจะตี สิ่งที่ acid หรือกรดตรงเนี้ยทำก็คือมันเข้าไปเกาะไข่แดง ไข่แดงคือโปรตีน แล้ว acid เนี้ยทำให้มันแยกตัวออกมา ถ้าคิดง่ายๆนะคะ ก็คือคุณลองเอาน้ำมะนาวไปบีบใส่นม สักพักถ้าคุณตั้งนมไว้ คุณจะเห็นเลยว่าตัวโปรตีนของมันกับตัวน้ำถูกแยกตัว นี่คือวิธีง่ายๆ พอคุณใส่ acid เข้าไปแล้วคุณตีไข่แดงเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นพอไข่แดงมันเกาะเป็นก้อนเนี่ย มันแยกตัวออกมา พอคุณใส่เนยเข้าไปเขาเรียกว่า emulsify มันก็จะตีเข้าไปทำให้มันเกิด aeration คำว่า aeration ก็แปลว่า การที่คุณให้ไข่แดง แยกโปรตีนออกมาแล้ว คุณกำลังตีด้วยตะกร้อหรือ whisk ทำให้อากาศมันเข้าไปอยู่ข้างในแล้วเกาะตัว พอไข่ค่อยๆสุกขึ้นมา มันก็จะไปล็อกโมเลกุลของอากาศทำให้มันฟูเท่าตัวหรือสีอ่อนลง เพราะว่าคุณกำลังบวกอากาศเข้าไป แล้วเวลาคุณตี เนยหรือไขมันหรือน้ำมันไม่ว่าจะเป็น olive oil cooking oil sunflower oil เนยหรือแม้แต่ไขมันเบคอนก็ทำได้ คุณก็กำลัง emulsify ตีเข้าไปให้มันอยู่ทรงตัวนะฮะ การใช้มะนาวหรือ acid ไม่ได้ทำให้มันเปรี้ยวอย่างเดียว แต่มันช่วยในการ break down โปรตีน อันนี้ก็เป็นข้อรู้ know how ง่ายๆนะฮะ ที่ทางเรา heythatbox อยากจะแบ่งปันกันก็อย่าลืมนะฮะ ถ้ากดถ้าชอบก็กดlike กดshare กด subscribe ถ้ามีคำถามอะไรอยากจะรู้เรื่องในเชิงเทคนิคหรือววิวิธีการก็ลงคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมาตอบให้ดูจ้า ขอบคุณครับ